สวัสดีครับผมโค้ชอินชัวร์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ วันนี้ก็ว่างเว้นภารกิจนะครับไม่ได้ อัดคลิปนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยนะครับซึ่งปกติจะต้องอัดคลิปช่วงช่วงเวลาที่ทำก็คือจะเป็นอัดคลิปลงช่อง YouTube ลง Reel หรือลง TikTok นะฮะให้ความรู้ นะครับวันนี้ก็เลยกดก็ได้นะในช่องช่องช่องไลน์ช่องไลน์ที่ทำเก็บไว้เป็นไฟล์เอ่อเรียกงานขั้นตอนการทำงานซึ่งคุณชยุทธได้ส่งมอบไฟล์เรียกเอกสารจำเป็นสำหรับการทำงานของตนเองล่ะแล้วก็ส่งให้กับทีมงานนะได้เอาไว้เป็นเครื่องมือในการทำงานไว้หลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสส่งให้กับทีมงานนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณชยุทธและคุณเม่นนะครับที่เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องการจัดทำเอกสารชุดนี้นะครับเอกสารมีอะไรบ้างหนึ่งในเรื่องของเอกสารระบบ MGM นะครับซึ่งในลิงก์ที่คุณชยุทธส่งมาให้นี้ในนี้จะมีหมดเลยระบบการ MGM คือ MGM คืออะไรขั้นตอนอะไรต่างๆซึ่งเราได้เข้าไปศึกษาเราจะได้รู้ข้อมูลซึ่งจะเอาไปอธิบายให้กับคนที่จะมาสมัครสมาชิกกับบริษัทศรีกรุงได้รับทราบข้อมูลนะครับสอง หนังสือโอนโค้ด นะครับจะเป็นหนังสือเอกสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโอนโค้ดเปลี่ยนเปลี่ยนการดูแลของตัวแทนนายหน้าอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลย นะครับข้อที่สาม จะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจประกันวินาศภัย นะครับจะมีเป็นแพ็กเกจเลยประกันสองบวกสามบวกนะเราจะมีเป็นแพ็กเกจซึ่งคุณคุณเม่นได้ทำเป็นเขาเรียกหัวข้อไว้ให้เลยนะครับว่าในนี้มี อะไรสำคัญสำคัญอยู่ตรงจุดไหนบ้าง นะครับข้อที่สี่ โปรผ่อนบัตรเครดิต นะในนี้ก็จะมีเขาเรียกเอกสารหรือข้อมูลในเรื่องของโปรผ่อนบัตรเครดิตเราจะมีของบริษัทอะไรบ้างมีวิริยะมีเอ่อเขาเรียกว่าไทยไทยเศรษฐ ไทยเศรษฐกิจหรือจะเป็นของไทยวิวัฒน์นะฮะในนี้ก็จะมีอยู่แล้วก็จะเป็นธนาคารไหนบ้างก็คุณแม่งก็จะใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลย นะครับซึ่งหลากหลายบริษัทที่เอ่อเขาเรียกมีโปรตัวนี้อยู่นะครับอันอย่างที่ห้าก็คือใบสมัครสมาชิก นะครับใบสมัครสมาชิกจะมีแนบไฟล์ไว้ให้กรณีถ้าเกิดนั่นคือดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ปริ้นเอาไปให้เอ่อเขาเรียกสมาชิกที่สนใจจะสมัครกับเราเอาเป็นเขาเรียกได้สะดวก นะครับหกตารางส่วนลดสมาชิกนะฮะตารางส่วนลดหรือเรียกกันว่าตารางค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละฮะซึ่งคุณเม่นได้อัปเดตไว้ให้ทุกเดือนซึ่งจะอยู่ในนี้เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ตรงช่องข้อความนะครับ ท่านใด อยากได้ข้อมูลตัวนี้ก็ไปกดไปดาวน์โหลดเอาไปเก็บไว้เป็นข้อมูลเป็นคลังความรู้ของตัวเองได้เลยนะครับซึ่งข้อมูลดีๆแบบนี้หายากนะครับทีมงานเราเท่านั้นที่ทำให้